มาครับทุกคนสวัสดีครับ เจอกันวันนี้เช้าวันพุธนะครับ ก็มาอัปเดตตลาดกันเหมือนเดิม วันนี้เนี่ยฝั่งของราคาทองมีการปรับตัวลงค่อนข้างเยอะนะผมหลังจากที่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เราน่าจะได้เริ่มเห็นการปรับตัวปรับฐานกันบ้างแล้วนะครับ ก็มีการหล่นลงมา เมื่อวานก็หล่นลงมาไปแตะๆประมาณ 4,000 พอดี แล้วก็เริ่มเด้งตัวให้เห็นนะครับ ฝั่งของราคาไทยเนี่ยก็หล่นลงมาวันนี้ประมาณ 2,500 เลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนสำหรับฝั่งของตลาดคริปโตเนี่ยก็มีการร่วงลงมาอยู่พอสมควรนะหลังจากที่ทำทีทำท่าว่าจะขึ้นไปแล้ววันนี้ก็ปรับตัวหล่นลงมา ก็เดี๋ยวเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันในกราฟวันนี้ ส่วนสำหรับข่าววันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็เรามีแผนการเทรดยังไงเราจะมาแชร์กันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันในคลิปครับ
Vantage แพลตฟอร์ม CFD ที่ได้รับ
The markets reward the bold
ความไว้วางใจจากนักเทรดมากกว่า 5 ล้านคน
and those who thrive in uncertainty.
หนึ่งในโบรกเกอร์ชั้นนำของโลกที่เปิดให้บริการมาแล้วยาวนานกว่า 15 ปี
At Vantage, we fuel your ambition.
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเทรด Forex คู่เงินทองคำเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างวันนี้เพื่อรับ
15 years of non-stop innovation.
โบนัสเทรด 20,000 ดอลลาร์ได้เลย
Vantage, the ultimate trading machine.
โอเคครับ มาเริ่มต้นกันที่ช่องทางการติดตามต่างๆของเรานะครับสำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามาเจอกันครั้งแรกก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเรามีทั้งช่องทางการติดตามทั้งทาง Facebook อันนี้ก็ได้นะครับหรือว่าทาง Youtube ที่ทุกคนกำลังดูอยู่ในขณะนี้ก็ได้เช่นกันนะครับรวมถึงกลุ่มเทรดด้วยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็ใครยังไม่มีบัญชีเทรดอยากจะสมัครเทรดคู่เงินทองคำบิตคอยน์คริปโตต่างๆก็สมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งทาง Vantage ด้วยทาง Bitget ด้วยด้านล่างเช่นกันนะครับสมัครแล้วได้รับโบนัสเทรดด้วยนะนั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับอัปเดตข่าวในวันนี้นะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะต้องมาดูกันที่ฝั่งทองคำกันซะหน่อยนะครับวันนี้ก็เปิดตัวมานะครับเปิดตัวมาเมื่อเช้าวันนี้ก็ลดลงไปเลยประมาณ 2,500 ก็เมื่อวานทองคำมีการทิ้งตัวลงค่อนข้างแรงนะครับฝั่งของราคาโลกเนี่ยก็หล่นลงไปแถวๆ 4,000 แล้วก็เริ่มเด้งขึ้นมาฝั่งของราคาไทยก็หล่นลงมาประมาณ 2,500 นะครับวันนี้ก็ทองแท่งรับซื้ออยู่ที่ 63,800 นะครับแล้วก็ขายออกอยู่ที่ประมาณ 63,900 โดยประมาณนั่นเอง นะครับส่วนสำหรับฝั่งของราคาบิตคอยน์นะครับราคาไทยวันนี้ก็ยังทรงๆอยู่ที่ประมาณเดิมนะประมาณ 3,500,000 โดยประมาณหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาติดต้านนะนี่เองตรงแถวๆนี้บริเวณ 3,700,000 นะครับแล้วก็ปรับตัวลดลงมาแล้วเนี่ยผมมองว่าเส้น indicator ที่ทาง bitkub เขา default มาให้เลยตั้งแต่แรกเนี่ยค่อนข้างจะใช้งานได้แบบว่ามีประสิทธิภาพเลยนะ แถวๆโซนด้านล่าง SMA 200 ก็รับราคาได้ถูกไหมครับเมื่อวานมีการปรับตัวขึ้นมาไปชนแถวๆ SMA 100 แถวๆ SMA 50 ก็มีการเด้งลงมาเลยนะค่อนข้างจะวิ่งอยู่ในกรอบนะตอนนี้ก็อยู่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ยเหล่านี้นั่นเองเราดูว่าจะสามารถปรับตัวขึ้นไปได้ไหมนะครับหรือว่าจะหลุดโซนแนวรับตรงนี้ลงมาแล้วเราจะได้ไปเล่นกันด้านล่างหรือเปล่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันนั่นเองเนาะ ส่วนสำหรับภาพรวมตลาดนะครับภาพรวมตลาดก็อย่างที่เห็นเลยเมื่อวาน Bitcoin ร่วงลงมาฝั่ง Altcoin ก็ปรับตัวร่วงลงมาด้วยนะครับหลายๆเหรียญก็ลดลงไปประมาณ 1% 3% ก็มีนะครับผมค่อนข้างจะหลากหลายอยู่พอสมควรนะแต่ว่าน่าจะหนักไปทางฝั่งของลงนะครับแล้วก็มีตัวของ Link ที่ลดลงมาประมาณ 3% เลยทีเดียวนั่นเองนะครับส่วนสำหรับฝั่งของตลาด Forex Forex เมื่อวานก็รู้สึกจะปรับตัวลงกันอยู่พอสมควรนะครับนี่เลยทองก็เพิ่งเด้งขึ้นมานะครับน้ำมันเนี่ยก็เริ่มเด้งแล้ว เนาะแล้วก็ฝั่งคู่เงินหลายๆตัวก็ปรับตัวลดลงเนื่องจากดอลลาร์ดูน่าจะแข็งค่านะเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับสำหรับดอลลาร์หลายๆตัวก็ดูจะอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์นั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับฝั่งของตลาดหุ้นเนาะเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างก็ ดูจะปรับตัวลงกันอยู่พอสมควรนะครับหลายๆตัวหุ้นใหญ่ๆหลายๆตัวเนี่ยก็ดูจะแดงๆนะเมื่อวานก็มีการปรับตัวลงมาบ้างนะครับของฝั่งของตลาดหุ้นนั่นเอง ส่วนอารมณ์ตลาดก็แน่นอนเลยครับหลังจากที่ขึ้นไปแล้วไม่ผ่านวันนี้ก็เข้ามาสู่สถานะ Extreme Fear อีกแล้วนะครับคริปโตของเรานักลงทุนหลายๆคนก็เข้าสู่ภาวะความกลัวอีกแล้วมีมุมมองมีความเป็นไปได้นะครับว่ากลัวว่าราคาจะร่วงลงไปต่อก็เดี๋ยวรอดูกันที่แถวโซนแนวรับนั่นเองเนาะว่าจะสามารถรับอยู่ได้ไหม นะครับผมส่วนสำหรับ ข่าวเนาะวันนี้ที่เรานำมาฝากกันก็แน่นอนเลยครับ วันนี้เขาบอกว่ามาวิเคราะห์นะครับว่าเมื่อวานนี้ทำไมทองคำถึงร่วงลงค่อนข้างแรงผมลองอ่านมาแล้วคร่าวๆนะครับคร่าวๆก็คือเขาประเมินว่าทั่วไปเลยนะครับหลักๆก็มาจากแรง Take Profit เนาะ Take Profit ก็เป็นอันหนึ่งหลังจากที่ราคาทองคำเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างแรงแล้วตอนนี้นักลงทุนก็เริ่มขายแล้วนะครับผมหรือว่าบางคนเขาก็บอกว่าเนื่องจาก Geopolitics เนาะที่เริ่มจะสงบแล้ว เริ่มจะไม่มีสงครามเกิดขึ้นแล้วก็ราคาทองก็เริ่มจะลดราคาลงนะครับผมนักลงทุนก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไปทองแล้วนั่นเองเนาะหรือบางคนอาจจะบอกว่าต้องการไปที่สินทรัพย์ที่เสี่ยงมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ต่างๆเริ่มจะคลี่คลายนักลงทุนก็เริ่มมองหาสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากขึ้นเพื่อทำกำไรมากขึ้นนั่นเองเนาะโดยรวมก็เป็นประมาณนั้นนะครับยังไม่มีปัจจัยอะไรที่เป็นดูจะเป็นกิจจลักษณะนะก็เป็นปัจจัยที่ค่อนข้างจะทั่วๆไปสำหรับปัจจัยที่ทำให้ทองลงในเวลานี้นั่นเองนะครับส่วน มีอันนึงที่น่าสนใจนะครับก็คือเราประเมินกันว่าเนาะเรามีการคุยกันว่าทรัมป์เนี่ยกับสีจิ้นผิงเนี่ยจะมาคุยกันใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้มีความเป็นไปได้อีกแล้วที่ทรัมป์ก็จะไม่ยอมมาคุยนะครับผมก็เขาก็บอกว่าอาจจะไปเจอกันนะแต่ว่าปีหน้าเลยนะครับก็เลยทำให้ไม่แน่ใจว่าอันนี้ จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตลาดเมื่อวานนี้เนี่ยปรับตัวลงก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราจำกันได้เนาะฝั่งของ Bitcoin เนี่ยที่ราคาร่วงลงมาครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เมื่อสักสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดมาจากการขึ้นภาษีของสหรัฐใช่ไหมครับ 100% ขึ้นกับจีนแล้วก็ดูมีความเป็นไปได้ว่าจะมาตกลงคุยกันราคาก็เลยเริ่มปรับตัวขึ้นแต่ทีนี้ก็ไม่มาคุยกันอีกแล้วก็เลยทำให้ราคาปรับตัวลดลงเมื่อวานหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะครับผม มาที่ฝั่งเทคนิคกันบ้างนะครับฝั่งเทคนิคเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเล่น Time Frame Day เนาะ เรามีแนวรับอยู่แถวๆนี้เลยนะครับโซนเนี้ยผมมองว่าเป็นแนวรับแล้วที่แถวๆสัก 108,000 โดยประมาณนะครับแล้วก็มีแนวต้านอยู่บริเวณสัก 114,000 โดยประมาณนะครับสำหรับใครที่เป็น Day Trade Bitcoin ในวันนี้มีกรอบการเล่นอยู่ประมาณนี้ เนาะส่วนสำหรับฝั่งของ Technical ภาพรวมเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ฝั่งขา sell อยู่นั่นเองครับผมตัวของ Moving Average หรือตัวใช้วัดเทรนเนี่ยแน่นอนเลยว่าต้องเป็น Strong Sell อยู่เนาะเป็นเทรนขาลงที่ค่อนข้างชัดเจนส่วน Oscillator ตัววัดแรงก็ยังมีแรงสำหรับขาลงอยู่นะเพราะฉะนั้นภาพรวมเลยอยู่ในเกณฑ์ขาลงอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอลองขยับไปดูภาพใหญ่สักหน่อยนะ เนี่ยเพราะว่าภาพใหญ่น่าจะยังอยู่ในโซน buy อยู่นะครับ ยังพอจะเล่นได้อยู่นะสำหรับภาพใหญ่ภาพมันก็ยังอยู่ใน strong buy เลยทีเดียว ยังเป็นเทรนขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดเจน นะครับผมอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นบรรยากาศภาพรวมไม่ว่าจะเป็น Fundamental Technical หรือว่า Sentiment ตลาดวันนี้เป็นประมาณนี้นะครับผมส่วนสำหรับเข้ามาดูกันในกราฟกันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วเนาะ เริ่มต้นกันที่ตัวฝั่งของ Bitcoin สักหน่อยไหมครับ มา Bitcoin กันสักหน่อยก็ยังเหมือนเดิมครับ เรายังตาม2แผนนี้อยู่เนาะมีแผนขาลงเนาะแผนขาลงแผนนี้หลังจากที่เป็นเทรนขาขึ้นเรื่อยมาเนาะเทรนขาขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามีการทำ low ใหม่ ที่ต่ำกว่า low เดิมนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ประเมินไว้ว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่าเทรนขาขึ้นชุดนี้จบแล้วแล้วตอนนี้ราคากำลังฟอร์มตัวเซตตัวอะไรบางอย่างพักตัวอยู่จะพักตัวปรับฐานแล้วลงต่อหรือปรับฐานแล้วขึ้นก็เดี๋ยวว่ากันนะครับผมอันนี้ก็เลยเป็นแผนแรกที่เราตามดูเนาะซึ่งไอ้แผนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าลองซูมๆดูนะครับผมตอนนี้เนี่ย เราประเมินว่าไอ้ชุดขาลงชุดนี้เนี่ย จบแล้วนะครับแล้วภาพระยะสั้นเนี่ยเรากำลังจะมีการ back test ขึ้นไป retest ขึ้นไปทดสอบ high เดิม นั่นเองนะครับก็รอดูอยู่ว่ามันจะขึ้นไปได้จริงไหมเนาะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการขึ้นมาทำ high ใหม่ สูงกว่า high เดิมแล้วก็มีความเป็นไปได้ครับวันนี้เราอาจจะได้เห็นการย่อพักตัวลงมาบ้างแล้วเดี๋ยวไปต่อก็เป็นไปได้เนาะอันนี้คือแผนแรกแผนสำหรับฝั่งของขาลงนะครับภาพใหญ่ๆและภาพกลางๆประเมินว่ามีสิทธิ์อาจจะลงได้ ภาพเล็กๆเรากำลังรอการเด้งตัว retest ขึ้นมาตรงนี้เพื่อทดสอบ high เดิมเนาะ เพื่อทดสอบ high เดิม นั่นเอง นะครับอันนี้คือแผนแรกเนาะ ส่วนแผนลง แผนขึ้นอันนี้เราก็มองว่าเราตามเทรนชุดนี้มาเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็มาเจอการพักตัวตรงนี้ซึ่งประเมินว่ามีความเป็นไปได้เนาะว่าจะพักตัวเสร็จแล้วแล้วเรากำลังจะเข้าสู่การเทรนชุดใหม่เนี่ยกำลังฟอร์มตัวอะไรสักอย่างอยู่เพื่อเป็นเทรนชุดใหม่ไปนั่นเองนะครับภาพรวมก็คล้ายๆกันเรามองว่าระยะสั้นเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นการฟอร์มตัวขึ้นมาละ เนาะอาจจะได้เห็นการขึ้นมาทำ high ใหม่สูงกว่า high เดิมก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันจะอยากจะขึ้นต่อนะครับเราควรจะต้องเห็นการฟอร์มตัวการ set up ต่างๆเพื่อทำราคาปรับตัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตเนาะทั้ง2แผนเนี่ยภาพสั้นๆเราประเมินว่าเราน่าจะได้เห็นการเด้งตัว retest ขึ้นมาทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับ เนาะก็เลยมีความเป็นไปได้ครับภาพสั้นๆเรายังมองการเด้งตัวอยู่หรือว่า best case เนาะ worst case เนี่ยเรามองว่านี่ครับมันอาจจะเป็นแผนนี้ อันนี้คือแบบว่าแผนร้ายสุดนะ worst case ก็จะได้เห็นการย่อตัวที่ค่อนข้างน้อยแบบนี้ครับก็คือเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ที่เป็นอยู่นั่นแหละเด้งตัวนิดเดียวเนาะแล้วเดี๋ยวร่วงเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมีความเป็นไปได้เลยว่าจะร่วงค่อนข้างแรงเพราะว่าแรงซื้อมีน้อยใช่ไหมครับก็อาจจะร่วงต่อได้อีกค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว นั่นเองเนาะก็เป็นประมาณนั้นนะครับผมอันนี้คือ2แผนที่เราตามกันอยู่ในเวลานี้เนาะ ก็ทุกคนก็ลองดูกันว่าชอบแผนไหนหรือนำไปพิจารณาต่อยอดต่อกับแผนของตัวเองก็ได้เช่นกันนะครับขออนุญาต ไปกันที่ฝั่งของ Forex เนาะที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับดอลลาร์เรายังตามกันต่อสำหรับการ เด้งตัวแข็งค่าขึ้นในระยะยาวในระยะถัดไปนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นแรงอยู่พอสมควรนะ นี่เลยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงแต่ว่ายังไม่ทำไฮใหม่นะ นี่เราก็ยังตามเทรนชุดนี้มาอยู่นะครับ แผนนี้ แผนของค่าเงินเนี่ยเราทำไว้ทีเดียวดูได้เป็นเดือนๆนะครับเพราะว่าค่าเงินวิ่งค่อนข้างช้าความผันผวนค่อนข้างน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็รอแผนนี้กันต่อไปเนาะวันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็น อยู่ในจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับการ short นะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ลองตามดูได้นะสำหรับแผนนี้นั่นเอง นะครับผมแล้วก็เมื่อวานดอลลาร์มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับก็เลยทำให้ฝั่งของทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลงค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะ นี่หลังจากที่เมื่อวานเราให้กรอบไว้นะครับที่ประมาณ 4,380 ถึง 4,200 ราคาก็ร่วงลงมานะครับร่วงลงมาแต่ว่าทะลุกรอบลงไปเลยก็มองว่าน่าจะเริ่มมองหาปรับฐานแล้วนะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างแรงเนาะนี่เดี๋ยวผมลองซูมดูเนาะ ราคาเนี่ยขึ้นมาจาก 3,300 นะครับขึ้นมาประมาณ 4,300 เลยก็ขึ้นมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับลองวัดดูหน่อย นี่ทองคำขึ้นมาประมาณสัก 30% เห็นจะได้นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีความเป็นไปได้แล้วเนาะร่วงแรงขนาดนี้คิดว่าน่าจะได้เห็นการพักฐานกันก็ลองตีฟิโบดูครับคร่าวๆเนาะลองดู เพราะฉะนั้นแนวรับแรกอาจจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับโซนตั้งแต่ 4,000 ถึงประมาณ 3,970 โดยประมาณเนาะอันนี้เป็นแนวรับแรกซึ่งเมื่อวานนี้ก็หล่นลงมาอยู่แถวนี้ละเป็นที่เรียบร้อยนะครับลงมาแตะๆแล้วก็เด้งตัวกลับขึ้นไป นี่คือแนวรับแรกเนาะ ราคาทองเนี่ยยังคงเป็นเทรนขาขึ้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ไปดูที่50 61.8 เราอาจจะยกขึ้นมาดูแถวโซนด้านบนนี้เลยนะครับเอาโซนด้านบนนี้ก่อนเนาะ นั่นเองนะครับก็ประมาณนั้นเราอาจจะได้เห็นการเนี่ยย่อพักตัวลงมาแถวนี้เลยก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นแนวรับถัดไปของทองคำอยู่ที่ประมาณโซนสัก 4,000 นั่นแหละ 4,000 โดยประมาณนะครับราคาจิตวิทยา นั่นเอง นะครับผมประมาณนี้แนวรับของฝั่งทองคำนะครับเช่นเดียวกันกับฝั่งของ silver เนาะ silver เมื่อวานก็ร่วงลงค่อนข้างแรงเลยนี่ราคามีการหลุดเทรนเส้นสีเหลืองของเรานะครับแล้วก็ร่วงลงมาค่อนข้างแรงเลยของ silver เนี่ยขึ้นมาประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับลองนับดูหน่อย ถ้าเทียบกับฝั่งของทองคำนะทองคำขึ้นมาจากวันที่20 August นะครับ20 August ของ silver อยู่ตรงนี้ นี่ ของฝั่ง silver นะครับขึ้นมาประมาณสัก 45% นะครับโอ้แล้วก็คล้ายเคียงกันเลยนะครับเมื่อวานนี้ราคาก็หล่นลงมาแถวๆโซนแนวรับ แรกเลยนะลงมาแถวๆโซนรับสัก33 40 50โดยประมาณนะครับ Fibo เนาะ ประมาณนี้ ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแถวนี้ดูจะเป็นแนวรับแรกเลยเนาะตอนนี้ลงมาถึงแนวรับแล้วอาจจะมีการเด้งของราคาให้เราเห็นบ้างโดยประมาณ นั่นเองเนาะที่ประมาณสัก40เนี่ย โดยประมาณนะครับ คร่าวๆของวันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับภาพสั้นๆเราอาจจะได้เห็นการเด้งตัวขึ้นไป หลังจากที่ลงมาอยู่พอสมควรนะครับเราอาจจะได้เห็นการเด้งตัวขึ้นไปแล้วเดี๋ยวน่าจะได้เห็นการพักฐานละวิ่งอยู่ในกรอบสำหรับทั้งของทองคำแล้วก็ silver นะครับเนี่ยมองว่าน่าจะได้เห็นกรอบการเล่นละอาจจะไม่ได้เป็นเทรนที่ผ่านมาแล้วนะครับน่าจะได้เห็นการวิ่งอยู่ในกรอบ ทั้งคู่เลยนะน่าจะเล่นง่ายขึ้นสำหรับคนที่เทรดทองแล้วก็ silver เดี๋ยวเราลองมาหาจังหวะ เล่นกันดูสำหรับทั้ง2ตัวนี้นั่นเองเนาะ คิดว่าวันนี้ภาพรวมก็ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นเรามีไลฟ์กันต่อเนาะเดี๋ยวก็มาลองดูต่อกันว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเย็นนี้สวัสดีครับ